สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมบ่าวนิกศิรภพสมผลในโครงการวันมหกรรมอาชีพออนไลน์จังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนครอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับเราต้องยอมรับนะครับว่าโลกในยุคปัจจุบันนั้นนะครับสังคมออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตของประชาชนส่วนใหญ่อย่างมากกันเลยทีเดียวทางกรมแรงงานจึงมีภารกิจในการให้บริการผ่านทางรูปแบบออนไลน์ในรูปแบบของ e-service ซึ่งแบ่งเป็น ห้า ประเภทหลักๆรูปแบบที่ สี่ ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบริการแรงงานไทยไปต่างประเทศ ต้องทำขั้นตอนอย่างไรบ้างเราไปดูขั้นตอนกันเลยครับ
รูปแบบที่ สี่ ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพื่อเตรียมความพร้อมของคนหางานให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ในขณะที่หน้าที่ของคนหางานที่จะไปทำงานต่างประเทศ คือต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมและพัฒนาศักยภาพของตนอยู่เสมอ โดยหลังจากลงทะเบียนเข้าใช้งานสามารถใช้บริการดังนี้ หนึ่ง ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์จะเดินทางไปทำงานในต่างประเทศ สอง แจ้งการเดินทางไปทำงานต่างประเทศด้วยตนเอง สาม แจ้งการเดินทางกลับไปทำงานต่างประเทศของคนหางานที่เดินทางกลับประเทศไทยเป็นการชั่วคราวหรือ re-entry สี่ นายจ้างขออนุญาตพาลูกจ้างไปทำงานในต่างประเทศ ห้า นายจ้างขออนุญาตพาลูกจ้างไปฝึกงานในต่างประเทศ หก การขอคัดรายชื่อคนหางาน เจ็ด การขออนุญาตจัดส่งคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ แปด การสมัครเป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศ และ เก้า การขอนำคนเข้ารับการอบรมกรณีบริษัทจัดหางานจัดส่ง
และใน อี พี หน้านะครับจะมีสาระความรู้หรือว่ากิจการดีๆด้านใดมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามได้ในโครงการวันมหกรรมอาชีพออนไลน์จังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้ผมบ่าวนิกศิรภพสมผลขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ